เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง คือตั้งใจไปสอบนายสิบนะครับ
ใช่ครับ
ครับ เพราะอะไรครับมีแรงบันดาลใจ
อืม อ่าก็อยากเป็นตำรวจอยู่แล้วครับเพราะเป็นงานที่มั่นคงนะแล้วก็แต่วันนี้มันติดที่ว่าผมสายตาสั้นไงผมก็เลยต้องมาทำที่นี่
อืม อ๋อ ใช่ สั้นสี่สี่ร้อยกว่าเลยนะครับแล้วก็มีเอียงด้วยร้อยกว่า
ใช่ครับ ใช่ฮะก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่เพราะว่าที่ติวเขาก็แนะนำมาว่าที่นี่ดีคนมาทำก็เยอะครับ
ครับ ครับ แล้วตอนทำเป็นไงบ้างครับกับหมอ
อ่าตอนทำรู้สึกผ่อนคลายครับผมไม่ค่อยเครียดอะไรมากทำแป๊บเดียวเองฮะก็แค่ทำตามที่หมอบอกมันก็จะแป๊บเดียวแล้วก็ไว
ครับเจ็บไหมครับ
ด้วยครับ อ่าความรู้สึกเจ็บก็ไม่มีครับมีแต่แค่เสียวเสียวเฉยๆ <laughs> แต่ถ้าทำพอทำจริงๆก็ไม่รู้สึกอะไรเลยฮะรู้ตัวทีก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่แล้วเป็นไงบ้างว่าการดูแลหลังทำก็เรียบร้อยดี
ใช่ เรียบร้อยดีครับผมก็พอทำเสร็จก็มีอาการเคืองตาเล็กน้อยแต่พอกลับไปนอนตื่นมาอีกทีก็ไม่มีแล้วฮะ
โอ้ดีครับ
ใช่ ก็จะมีแค่ว่าตาแห้งก็แค่หยอดตาเอา
ครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับหลังทำ
ตอนนี้ก็รู้สึกปกติครับผมเหมือนก็แค่ต้องรอตรวจอาการไปในหนึ่งอาทิตย์ก็ดูไป
ครับ
แต่ตอนนี้
ก็ตอนนี้ไม่ต้องใส่แว่นเลย
ใช่ครับไม่มีความรู้สึกเจ็บไม่มีอะไรเลย
ครับโอ้ดีมากเลยนะครับก็วันนี้ไปสอบได้เลยไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ ปีหน้าสู้ๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เราหมอครับ